สวัสดีครับ สวัสดี FPL Manager ทุกคนนะครับ ที่อยู่ในช่อง FPL Folkjamm นะครับ วันนี้อยู่กับผมฟุก FPL Folkjamm ก่อนรับชมคลิปนะครับ ช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe ทุกช่องทาง FPL Folkjamm เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ครับก่อนอื่นก็จะขอประชาสัมพันธ์เรื่องลีกประจำช่องสักนิดหนึ่งนะครับ ช่อง FPL Folkjamm ของเราเนี่ยจะเป็นช่องน้องใหม่นะครับ ขอเรียนเชิญครับทุกคนในช่อง FPL Folkjamm เนี่ยร่วมสนุกกับลีกประจำช่องของเรา โดยจะมีรางวัลเป็นเสื้อของช่องนะครับ มีเงิน donate จากการ stream และการสนับสนุนของสปอนเซอร์ทุกบาททุกสตางค์ก็จะมาเป็นรางวัลของผู้คนที่แข่งขันในลีกของเราเองครับ ครับผมโดยคลิปนี้ก็จะเป็นการรีวิวซีซั่นนะครับ โดยจะเป็นผลงานของผมประจำซีซั่นนี้เลยนะครับ จะพูดถึงภาพรวมนะครับ พูดถึงจุดที่ทำได้ดีนะครับ แล้วก็พูดถึงจุดที่ควรจะแก้ไขเพื่อไปปรับปรุงในซีซั่นหน้านะครับ สรุปซีซั่นนี้นะครับ ปีนี้ก็จะเป็นปีแรกของผมที่เริ่มเล่น FPL เป็นปีแรกนะครับ ไม่ได้ตั้งเป้าหมายอะไรเลยตั้งแต่แรกก็คือกะเล่นสนุก แต่พอเล่นไปเล่นมามันก็รู้สึกว่ามันก็ให้ข้อคิดให้ passion ในหลาย ๆ เรื่องกับผมมาก ๆ เลยนะครับ จากที่เชียร์บอลทีมเดียวเนี่ยก็ไปเชียร์หลาย ๆ ทีม มีแช่งทีมนั้นบ้างเชียร์ทีมนี้บ้าง แช่งทีมตัวเองบ้างก็มีนะครับก็ทำให้การดูบอลเนี่ยสนุกขึ้นมากๆพอเล่นได้สักระยะก็รู้สึกว่าอยากจะจบ top 300,000 ให้ได้ แล้วก็สามารถจบฤดูกาลที่ 200,000 กว่าๆได้นะครับ ถือว่าบรรลุเป้าหมายนะครับในปีนี้ คะแนนของกัปตันพอยต์เนี่ยค่อนข้างจะได้น้อยนะครับ เพราะว่าได้อยู่ที่ 624 พอไปเทียบกับของคนอื่นนะครับ ของคนอื่นก็จะดูมีสถิติของ success rate เนี่ยเยอะกว่าครับส่วนภาพรวมที่เห็น 38 week ทั้งหมดจะเห็นได้ว่าสีแดงก็จะมากกว่าสีเขียวนิดนึงนะครับ <laughs> ต่อมาเราก็จะมาเจาะเป็นรายๆสัปดาห์นะครับผม เรามาเริ่มกันที่ game week ที่ 1 เลยนะครับ ผมต้องยอมรับเลยว่าการจัดตัว game week ที่ 1 เนี่ยต้องบอกว่าลอกเขามาเลยก็ได้นะ เพราะว่าผมมาคิดได้ก่อนที่จะเล่นเนี่ยประมาณ 2-3 วัน ไปหา search ใน YouTube มาหาอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆใน YouTube ครับว่าใครเป็นใครก็ไม่รู้นะเน้นคนที่แบบถูกจริตอะจัดทีมถูกจริตเราไว้ก่อนก็เอามาผสมกันจนได้ทีมที่คิดว่าโอเคละก็เอามาผสมกันนะครับ ไม่ได้ลอกเป๊ะทุกอย่างนะ แล้วก็มีเรื่องฮาๆอีกก็คือเราก็ลองเล่นแอปไปใช่ไหม แต่เราไปกด triple กัปตันใส่ซาร่าครับผม นั่นแหละครับคือการเริ่มต้น FPL ของผมใน game week ที่ 1 ครับเชียบเหตุการณ์ต่อไปนะครับเป็น game week ที่ 3 นะครับ ผมมี2 transfer ตอนนั้นเพราะผมเก็บจาก game week ที่ 2 มานะครับ ผมเปลี่ยนไบลี่กับโรเบอร์สันเพราะคิดว่ามันทำแต้มน้อย ก็เลยเปลี่ยนไปที่คูคูเรย่ากับลุยดิอาสแต่เปลี่ยนเพราะความรู้สึกล้วนๆ เพราะคูคูเรย่าคือนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีไบรตันครับ ย้ายมาเชลซี ตอนนั้นก็คือพอตเตอร์เนี่ยเข้ามาคุมทีมแทนโทมัสทูเคิลแล้วนะครับ คิดว่าพอตเตอร์ก็คงจะมีตำราการใช้คูคูเรย่าได้อย่างถูกต้อง ในส่วนของลุยดิอาร์เนี่ยก็เพราะว่าเพิ่งย้ายมาตอนตลาดหน้าหนาวของปีที่แล้วใช่ไหมครับ โชว์ฟอร์มได้เยี่ยมเลย คิดว่ามันโหดครับ มันโหด ก็เลยเอาเข้ามานะครับเชียบมีอีกหนึ่งเรื่องนะครับในช่วงนั้นก่อน deadline จำได้ว่าริสเจมจะติดเหลืองก่อนเล่นอ่ะประมาณ 1 ชั่วโมง ตอนนั้นผมลนลานเลยว่าต้องแก้ไขปัญหานี้ยังไงนะฮะผมก็เลยไปเปิดดูช่องLet's Talk FPL ของ Sandy นะครับพบว่าเขาเอาลงครับเขาเอาลงเราก็ไม่ได้คิดอะไรครับก็ตามไปเลยเขาก็ต้องมีเหตุผลของเขาใช่ไหมที่เขาเอาลงไปพอจบ deadline ไปเนี่ยผมก็มารู้จักเพื่อนของผมนะครับก็คือ FPL Stam เนี่ย มาบอกว่าถ้ามีตัวไหนที่เราลง 11 ตัวจริงแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ลงในเกมจริงๆครบ 90 นาทีเนี่ยก็จะไปเปลี่ยนกับตัวสำรองใน bench ของเราเนี่ยเข้ามาแทนจุดนี้ผมก็อ๋อเข้าใจมาอีกหนึ่งเรื่องแล้วว่าเกมนี้ควรเล่นยังไงสร้างเรื่องต่อไปก็จะเป็น game week ที่ 5 นะครับผมก็ไปติดตามข่าวสารนะครับว่าช่วงนั้นอังกฤษมีข่าวของราชินีนะครับทำให้เป็นกระแสว่า game week 6 หรือ 8 เนี่ยจะมีการ wild card อะไรแบบนี้ครับผมก็เลยไปลองทดสอบว่าเอ๊ะ wild card เนี่ยมันทำยังไงนะแต่เผลอเล่นไปเล่นมาครับไปกด confirm ใช้ไปแล้วครับชิปที่ 2 ใน game week ที่ 5 นะครับเชียบทำให้ส่งผลมาถึง game week ที่ 8 ผมต้องติดลบเป็นครั้งแรกเพราะว่าเกิด blank game week นะครับ game week แรกที่ผมได้รู้จักกับ blank game week เลยเนาะคนส่วนใหญ่ก็จะมา wild card ที่ game week นี้ครับทำให้ผมเนี่ยต้องยอมลบเพราะกลัวไม่ครบ 11 ตัวข้ามมาที่ game week 12 นะครับจะพบว่าเป็น game week ที่เป็น blank game week อีกแล้ว และผมก็ใจไม่นิ่งนะครับแล้วก็ตัดสินด้วยอารมณ์อีกครั้งนะครับเพราะว่าใน game week นั้นน่ะผมจะมี 1 ตัวที่ไม่ได้ลงผมก็เลยใช้ชิป free hit นะครับเพื่อ เติมมันไปให้มันเต็มนะครับครบ 11 ตัวนะฮะทั้งๆที่มันก็ว่างตัวเดียวก็ได้นะฮะเชียบครับหลังจากที่มันจบ game week 12 ไปแล้วเนี่ยพอไปเทียบกับอันดับคนอื่นแล้วรู้สึกว่าอันดับของเราก็ไม่ได้ดีแถมเราใช้ชิปไปตั้ง 3 ชิปแล้วด้วยคิดว่าคนอื่นก็ต้องมาแซงเราในสัปดาห์หลังๆจากนั้นก็เริ่มเข้าใจแล้วว่ามันคือเกมที่มันจะต้องใช้ความใจเย็นสูงนะครับเป็นเกมมาราธอนที่จะต้องยิงยาว 38 สัปดาห์แล้วต้องมีการวางแผนที่ดีมากๆนะครับหลังจากนั้นผมก็เริ่มทำงานได้ดีขึ้นดีขึ้นนะครับจนจบก่อนบอลโลกนะครับก็รู้สึกว่าโอเคมันก็ เหมือนเริ่มขึ้นมาได้เริ่มจับทางอะไรออก ครับจนมาถึง game week 17 นะครับผมก็ลืมเปลี่ยนตัวอีกแล้วนะครับเป็นช่วงที่เราห่างหายไปจาก FPL นานนะฮะทำงานครับช่วงนั้นทำงานก็เลยลืม ที่จะมาเปลี่ยนตัวอีกทีครับพอรู้ตัวอีกทีก็คือ เลย deadline ไปแล้วนะครับ แล้วก็เป็น game week ที่ทำให้ผมได้รู้จักกับ double game week นะครับเป็นครั้งแรกนะครับซึ่งทำให้แต้มเนี่ยของผมโดนฉีกออกไปเลยเพราะว่าตัวที่เป็น double game week ของผมมีน้อยมากในช่วงแรกๆหลังจบฟุตบอลโลกนะครับเลยหลุดโฟกัสออกไปประมาณ2 week ก็คือ 17 กับ 18 นะครับพอเราแบบได้สติกลับคืนมาแล้วก็มาเล่นต่อโดยมีการวางแผนนะครับก็สามารถกลับมาได้ใน game week ที่ 22 นะครับ ครับก็มาถึง game week ที่ 23 นะครับก็จะเป็น double game week อีกครั้งนะครับซึ่งผมก็จะได้วางแผนรับมือเจอกับ double game week ครั้งแรกนะครับผม ซึ่งเกมนี้ก็จะเป็น double game week ของอาร์เซนอลและแมนซิตี้นะครับผมก็เลยมีความลังเลว่าผมควรจะ Transfer ยังไงให้คุ้มค่าที่สุดนะครับ แต่สุดท้ายแล้วผมก็ไปตัดสินใจลบ 8 นะครับ เพราะอารมณ์ไม่นิ่งพอ โดย transfer แรกนะครับ ก็ตามแผนนะครับ ก็จะเปลี่ยนมาเลสเข้ามานะครับ ส่วนลบ 4 ต่อไปผมได้เปลี่ยนอาเก้เข้ามานะครับ สุดท้ายผม ใจไม่นิ่งนะครับ ก็ไปลบ 8 เพื่อเปลี่ยนมาร์ติเนลลี่ไปเป็นโอเดกาดนะครับ ซึ่ง ผลที่ออกมาก็ค่อนข้างแย่นะครับ และยังส่งผลไป game week ต่อๆไป เพราะว่ามาร์ติเนลลี่เนี่ยกลับมา top form นะครับ ก็จะเกิดความเสียหายตั้งแต่ game week 23 เป็นต้นไปเลยนะครับผม เกิดหนังม้วนเดิมซ้ำนะครับที่ game week 25 เพราะว่าเป็น double game week ของลิเวอร์พูลนะครับ ซึ่งผมไม่มีตัวลิเวอร์พูลเลยสักตัว ผมก็เลยตัดสินใจลบ 8 อีกครั้งเพื่อนำลิเวอร์พูลเข้ามา 3 ตัวเลยนะครับ ก็คือซาร่า เทรนต์ แล้วก็ดาวินนะครับ โดยเหตุผลที่เปลี่ยนก็เพราะว่าผมกลัวนะครับว่าจะโดนแต้มฉีกออกไปอีก จนมาถึงจุดเปลี่ยนนะครับ ก็คือ game week ที่ 26 นะครับ ก็ได้ตัดสินใจ wild card ซึ่งจะเห็นได้ว่า game week นี้เนี่ยจะมีแต้มค่อนข้างน้อยนะครับ แต่ตัวลิเวอร์พูลเนี่ยจะได้แต้มเยอะเพราะว่าไปชนะแมนยู 7-0 ซึ่งเป็นผลที่เราก็ไม่ได้คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นนะครับ แต่ถามว่ารู้สึกแย่ไหม เราไม่ได้รู้สึกแย่ครับ มันจะไม่เหมือนกับ game week ที่ผ่านๆมาเราพลาดเพราะว่าอารมณ์ของเรา แต่ว่าตรงนี้มันคือการใช้ชิป มีการวางแผนนะครับ การที่ลิเวอร์พูลจะชนะแมนยู 7-0 เนี่ย มันไม่มีใครคาดว่ามันจะเกิดขึ้นหรอกครับ หรือต้องพูดว่ามัน เสียดายนะ แต่มันไม่ได้เสียใจแล้วนะครับ แต่การ wild card ครั้งนี้นะครับ ก็จะแตกต่างจากคนอื่น ต้องการที่จะมีครบ 11 ตัวอีกแล้วนะครับ ใน game week ที่ 28 และเป็นผลพวงให้ไปถึง game week ที่ 32 นะครับ เพราะจะเป็น blank game week ใหญ่ ก็เล็งไว้ว่าจะใช้ free hit ในสัปดาห์นี้ ซึ่งผมก็ได้เลือกโกของไบรตันแล้วก็หลังของเบรนท์ฟอร์ดนะครับ เพื่อที่ 28 เนี่ยไม่ blank ไปตัวใดตัวหนึ่งก่อนนะครับ แต่ก็มาเจอเซอร์ไพรส์นะครับ จากโรเบโต เดเซบี้นะครับ เปลี่ยนโกมือหนึ่งจากซานเชสนะครับ เป็นสตีลนะ เพื่อที่จะได้ double game week ใน game week ที่ 27 และ 29 นะครับ ตั้งแต่ game week ที่ 27 นะครับ เริ่มมีความพึงพอใจว่าเราเปลี่ยนตัวได้ดีขึ้นนะครับ game week ที่ 28 ก็อาจจะเลือกกัปตันผิดไปนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ได้ส่งผลเยอะขนาดนั้นนะครับ game week ที่ 29 เนี่ย เป็น game week ที่ได้คะแนนค่อนข้างเยอะเกินความคาดหมายนะครับ ใน game week 30 นะครับ ตัดสินใจว่าไม่ได้เอาฮาแลนด์เข้าตั้งแต่แรกนะครับ เพราะคิดว่าเราจะต้องไป blank ที่ game week 32 นะครับ ก็จะมีตัวที่ไม่ได้ลงเยอะเกินไปนะครับ จะเสีย transfer ฟรีแล้วก็และด้วยเหตุผลที่ว่าใน game week ที่ 30 31 เนี่ย กลางสัปดาห์ของแมนซิตี้ก็จะต้องเจอกับบาเยิร์นมิวนิกด้วย ก็เลยคิดว่ายังไม่อยากเอาฮาแลนด์เข้านะครับ แต่สุดท้ายแล้วก็เป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดนะครับ เพราะ game week ที่ 30 31 ฮาแลนด์ทำแต้มได้เยอะมากนะครับ รู้สึกเสียดายนะครับ แต่มันคือการวางแผนไว้แล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไร ใน game week ที่ 32 ก็เป็นตัวที่ทำให้แต้มฉีกไปอีกนะครับ เพราะว่า เราเป็นคนที่ไม่มี free hit เนาะตอนแรกเราคิดว่าเราจะ blank หนึ่งตัวนะครับ โดยการไม่เปลี่ยนบรูโน่เฟอร์นันด์นะ ควบคุมอารมณ์ไม่ได้อีกแล้วนะครับ ก็เลยเปลี่ยนบรูโน่เฟอร์นันด์เพิ่มไปนะครับ ก็เป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนกับกักโปนะครับ เพราะช่วงนั้นเทรนต์เนี่ยฟอร์มดี เพราะว่าเริ่มเปลี่ยนมาเป็น invert fullback แล้วนะครับผม ต่อมาก็จะเป็น game week ที่ 34 นะครับ แต้มก็จะรู้สึกว่า ค่อนข้างจะ ดีนะ ค่อนข้างจะดีอยู่นะครับ โทนี่ก็ทำแต้มนะครับ ทุกๆตัวก็ทำแต้มได้ดี ตอนแรกก็คิดว่าจะไปกัปตันซาร่านะ แต่คิดว่าด้วยฟอร์มของฮาแลนด์ตอนนี้เป็นอะไรที่ safe สุดๆ แล้วก็เลยคิดว่าเรา play safe ไปก่อนในช่วงของ game week ที่ 34 นะครับ ต่อมาก็จะเป็น game week ที่ 36 นะครับ ประเด็นใหญ่ก็คือ double game week ของไบรตันและก็นิวคาสเซิลนะครับ ถ้าจะให้เลือกอีซักที่เป็นปีกซ้ายผม ยอมเลือกทีเปียที่เคยทำแต้มมาเยอะแล้วครับ ถึงแม้ว่าแต้มในช่วงหลังๆจะไม่ค่อยเยอะ แต่ว่ามันต้องมาสักเกมหนึ่งใน double game week นี้นะครับครับมาถึง game week สุดท้ายที่ปิดฉากอย่างสวยงามนะครับ ตอนนั้นผมมีอันดับอยู่ที่ประมาณ 300,000 กว่าละ กลัวเหมือนกันว่าจะตกไป 400,000 นะครับ แต่ว่ามีการตัดสินใจที่ถูกต้องนะครับ ก็คือเลือกเคนเป็นกัปตันนะครับสามเหตุผลง่ายๆ ก็คือว่าเคนเนี่ย อาจจะอำลา สโมสรแล้วก็ได้อะไรแบบนี้ครับ อย่างที่ 2 ก็คือว่าลีดต้องการที่จะหนีตกชั้นนะครับ ส่วนสเปอร์ก็จะแย่งพื้นที่ของยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ ก็จะเป็นคู่เดียวนะครับที่มีความอยากยิงประตูอยากชนะ นะครับ อย่างสุดท้ายนะครับก็คือสถิติของ game week 38 นะครับแฮร์รี่เคนก็จะมีคะแนนที่ค่อนข้างเยอะในสัปดาห์สุดท้ายของทุกๆซีซั่นนะครับ ก็เลยเป็น 3 เหตุผลหลักที่ตัดสินใจเลือกเคนเป็นกัปตันครับ ครับสรุปทั้งซีซั่นนี้นะครับ <laughs> ก็มีทั้งความฮาความตลกความจริงจังความมุ่งมั่น และก็ความผิดพลาดนะครับ แต่ผลที่ออกมาก็ค่อนข้างดี ค่อนข้างพึงพอใจนะครับ ถึงแม้มันจะผิดพลาด แต่เราก็ได้นำมาเป็นบทเรียน เราได้นำมาเรียนรู้จริง ๆ จุดที่ดีก็คงจะเป็นอารมณ์ความรู้สึกความเข้าใจในฟุตบอลก่อนหน้านี้ที่อย่างน้อยการที่เราไปเลือกตัวตามอารมณ์เนี่ยก็ไม่ได้ส่งผลแย่ขนาดนั้นนะครับ ส่วนจุดที่ต้องแก้ไขคืออย่างแรกเลยครับ ก็คือการเลือกกัปตันนะครับ กัปตัน point ของผมเนี่ยมีแต้มที่ค่อนข้างจะน้อยนะครับ ในส่วนของการเปลี่ยนตัวเราก็จะไม่ใช้อารมณ์และสภาพจิตใจมาก่อนการวางแผนแล้วก็ข้อมูลอีกแล้วนะครับ ก็ถ้าจะ-4หรือติดลบก็จะมีการคำนวณความคุ้มค่าว่าควรทำดีไหมนะครับ ให้มันอยู่ในแผนในกรอบของเรานะครับ ครับสุดท้ายนี้ก่อนจะจากกันก็ขอฝากประชาสัมพันธ์อีกเรื่องในเรื่องของลีกประจำช่องนะครับ โดยที่เราจะมีรางวัลเป็นเสื้อประจำช่องนะครับ แล้วก็เงิน donate เงินที่สนับสนุนจากสปอนเซอร์เนี่ยก็จะมาเป็นเงินรางวัลของลีกประจำช่องของเราด้วยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อแจ้งเตือนคลิปดีๆของเราก่อนใครเลยนะครับ ฝากติดตามนะครับช่องทางนะครับ FPL Folkjamm ทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Twitter นะครับ เราก็จะมีคอนเทนต์ข่าวแล้วก็อัปเดตแล้วก็ทริคต่างๆนะครับ ให้คุณรู้ก่อนใครเลยครับผม พวกเราจะนำคอนเทนต์ดีๆ เกี่ยวกับ FPL มาให้ทุกคนได้รับชมนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ